สวัสดีครับ พวกเรา JTNI Kingdom นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเล่นซ่อนของกันนะครับ
ครับแล้วของที่เราจะซ่อนในวันนี้นะครับก็คืออันนี้นะครับ อ่าโอเค อาณาเขตของซ่อนแอบซ่อนของก็คือตรงนี้ครับตรงเรนลานพระเสด็จแล้วก็ตรง cover way ตรงนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มซ่อนกันเลย มีเวลาซ่อนห้านาที แล้วก็เวลาหาสิบห้านาทีนะครับ
ซึ่ง ซึ่งผมก็จะเป็นคนซ่อนครับ มา
นายขอดูขอดูหน้าตากล้องหน่อยหน้าตากล้องหน้าตากล้อง คนตากล้องคนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชุด
คนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
งั้นงั้นก็เกมจะเริ่มแล้วนะครับ มีคนซ่อนหนึ่งคน คนหาสามคนนะฮะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปตอนที่เราไปหากันเลยนะครับ
มาครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาไปซ่อนครับ นี่น่าจะไม่มีใครเห็น ผมจะเดินกลับไปนะครับ มาครับ ผมซ่อนเสร็จแล้ว
ซ่อนง่ายเกิน
ซ่อนเสร็จแล้วใช่ไหม
หาได้เลยครับ
ซ่อนเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเริ่มจับเวลาเลย
ซ่อนเสร็จแล้ว
โอเคงั้น
เริ่มจับเวลาครับ
ตอนตอนนี้กี่โมง
เราไปเตรียมหาของกันเลยนะครับ
นะครับ ตอนนี้คลิปที่สองนาที
นะเดี๋ยวเราจะไปหาของ
โอเคผมเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ
ของกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปหาของกัน มันจะเสร็จ ไปเราไปหาของพร้อมกันมา
ครับโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาของกันเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นใจเดินไปฝั่งโน้น
แต่มันมันอาจแต่อาจ
ได้ได้แล้ว
อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมไปหากับจะ
โอเค ผมก็ยังหาไม่เจอนะท่านผู้ชม ผมว่านะมันไม่น่าจะอยู่ไกลนะ
นี่ผมจะลองไปหา ไอซ์กันนะครับ ไอซ์ฝั่งโน้น ผมบอกเลยว่า ติวเดินผ่านมาเลย ที่ซ่อนอยู่ดินอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ติวเกือบเจอนะครับ แต่แค่ว่าเขาไม่ก้มลงมาดู เราจะไปดูว่าไอซ์กับเน็ตหาถึงไหนแล้ว เหมือนไอซ์กับเน็ตเขาจะอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ อยู่ถึงตรงนู้นเลย
แดดร้อนมากครับ จะใจไม่น่ามาซ่อนแถวนี้หรอก
ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังเดินหานะตอนนี้อยู่แถวต้นไม้
จริงๆ เมื่อกี้เห็นใจไปทาง cover way ตรงนี้นี่ แผนของเราก็คือเดี๋ยวเราจะวนไปตรง cover way ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องหาให้ละเอียดละเอียดนะครับ อืมนี่นะครับ อ่ะตอนนี้เรามาถึงตรง cover way แล้วครับ เชื่อว่าตรงนี้มันน่าจะ
ไม่อยู่ในเนี้ยถ้ามันมีนี่กูก็หา
คือว่าตรงนี้มันมีที่ซ่อนเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่ก็เจอกันสามคนแล้วนะครับ เดินมาชนกัน
ได้นะสามคนเลย
ครับสามคนเลย
สามสามมินมินอย่าลืม
อ๋อรู้แล้ว ไอหารอบนอกตรงนี้เดี๋ยวเราหาตรงนี้
อะไร โอ้ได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 ้แยกย้ายนะแยกย้ายจะมันคงมีนะแต่ไม่นะ อุ๊ยแต่โต๊ะ
คำใบ้
ขอคำใบ้หน่อยครับ
เอา คำใบ้คือ
คำใบ้คำใบ้ครับ อยู่ที่สูงหรือที่ต่ำ
อยู่ที่กลาง
ที่กลาง
ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูง
ประมาณโต๊ะไหมประมาณโต๊ะประมาณโอเคครับ อ่ะเราว่าอยู่เราเราว่าอยู่แถวเนี้ย ต้องมาหา
คำใบ้นะครับก็คือคำใบ้ก็คือไม่สูงไม่ต่ำอยู่กลางๆครับเดี๋ยวเราไปหากันครับว่าอันไหนจะอยู่สูงสูงไม่ไม่สูงไม่ต่ำนะครับกลางๆเดี๋ยวเราไปหากัน
นะฮะแต่จะบอกเลยที่ซ่อนยากมาก ค่อนข้างที่จะ hardcore มากเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยว ไปดูที่ถัดไปกันก่อน นะฮะ ไป
ฝั่งดูตรงนู้น
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มา อยู่แถวกระถางต้นไม้นะ
ผมมาหาแถวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ตรงกระถางต้นไม้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาหา
ทาง ต้องไปทางไหนอ่ะ
ผมบอก
ไม่น่าอยู่แถวนี้นะครับ ไม่น่าอยู่ครับตรงนี้ไม่น่าอยู่ครับตรงนี้
ก็จะไม่มาซ่อนตรงนี้
จ่ายเราเดินผ่านมายัง
ยังไม่มีสิทธิ์คำใบ้สิทธิ์จะได้อีกสองนาทีจะครบสิบนาทีก็จะเดินตามพวกเขาไปเรื่อยๆ เขาก็ยังเขาเริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เริ่มไกลขึ้น ยิ่งไกล ยิ่งไกลก็เหมือนใกล้ ยิ่งใกล้ก็เหมือนไกล
ผมไม่เจออะ แต่เขาน่าจะมาแถวๆนี้แหละ แต่มันไม่เห็นอ่ะ แต่ว่าผมผ่านมาแล้ว ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แน่เลย
ไม่เจอ พวกคุณออกนอกอาณาเขตกันแล้วนะครับอาณาเขตถึงแค่สุดตรงนี้ ถึงแค่สุดตรงนี้ ตรงนั้นจะไม่มีทางไปซ่อน
ไม่สุดท้าย
โอเคไม่สิคำอันนี้คำใบ้ที่สองคำใบ้สุดท้าย อยู่แถวแถวไหน
ที่เดินไปชี้อะพาเดินไปชี้เลยว่าอยู่แถวนั้น
ผมจะบอกให้ว่ามันอยู่ ที่ที่ แคบ แต่ก็ โล่งภายในคราวเดียวกัน
นี่นะครับก็คืออยู่ที่แคบและกว้างในเวลาเดียวกัน งงเหมือนกันเนาะ งงเหมือนกันเนาะที่แคบและกว้างคืออะไรแต่เราก็ต้องหาต่อไปครับ เวลายังเดินอยู่นะครับ
นี่นะครับเราก็ เขาไม่มาแล้วนะครับผมว่าที่นั่นอ่ะอยู่ไม่ได้แคบ แล้วก็ไม่ได้กว้าง ครึ่งครึ่ง แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่สูงแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ต่ำ ผมว่า รู้สึกนะ มีอะไรไหม ไม่มี
ครับแล้วลงในเวลาการแบบช่วยขยายความหมายได้ไหมแบบยังไงอะ
เราจะไม่มีทางขยายความหมายให้คุณเพราะคุณหมดสิทธิ์ในการถามแล้ว ไม่เข้าใจกันจริงๆเหรอคำใบ้นี้คืออะไร
ไม่
ข้าจะช่วยใบ้ให้อีกนิดหนึ่ง ก็คือ
ตอนนี้เราต้องใช้สมองนะครับ ที่กว้างแคบมันอยู่ตรงไหนอืม
คือเป็นที่ที่
ที่ที่
สามารถ
สามารถ
ทำให้โล่งได้ แต่ก็สามารถทำให้แคบได้เช่นเดียวกัน
โอเค รู้แล้วรู้แล้ว
ตอนนี้
เอาง่ายผ่านยังผ่านยัง
ผ่านมาแล้ว เคยผ่านมาแล้ว น้อยอย่างน้อยๆคือสามรอบ ส่วนติวอยู่ใกล้มากๆ
รู้แล้วครับ สามารถทำเป็นที่โล่งได้ สามารถทำให้เป็นที่แคบได้ในเวลาเดียวกัน ก็คือสรุปคำใบ้นะครับ อยู่ไม่สูงไม่เตี้ยแสดงว่าอยู่กลางๆ แล้วก็อยู่ที่ไม่แคบไม่กว้าง เอ้ยไม่ใช่แคบแต่สามารถทำให้กว้างได้
อีกคำหนึ่ง และจะใบ้ อันใหญ่ตอนหนึ่งทีสุดท้ายก็คือ เป็นที่ที่ มีทั้งเขียว มีทั้งน้ำตาลและน้ำตาลหลากสี
อะไรวะมี อันนี้หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วเหรอ
มีทั้งเขียวมีทั้งน้ำตาล แล้วก็มีน้ำตาลหลากสี
เขียว น้ำตาล น้ำตาลหลากสี เกี่ยวอะไรกัน
แล้วก็ยังมี สีแดงหลากสีด้วย
แถวรั้วนี่แน่เลย นะครับ มีสีเขียว สีเขียวจากหญ้า สีน้ำตาลจากเก้าอี้ตัวนี้ แล้วก็สีแดงจากรั้วนี้ อืม ต้องอยู่แถวๆรั้วเนี่ยแหละ
ตอนนี้ เวลาของท่าน เหลืออีกสองนาทีเท่านั้น อีกหนึ่งนาทีผมจะบอกคำใบ้สุดท้าย ส่วนติวอยู่ใกล้มากๆ แต่ก็พลาดไป และคำใบ้ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายก็คือ อยู่ในต้นไม้ อยู่
นั่น
รอบๆข้างในต้นไม้
นั่นไงผมว่าแล้วท่านผู้ชมผมผมเคยมาหาตรงต้นไม้รอบหนึ่งนะท่านผู้ชม
ผมว่าแล้วทุกคนครับว่ามันอยู่ในต้นไม้ เนี่ยผมว่าแล้วทุกคน มันอยู่ในต้นไม้อย่างแน่นอน
มาหาตรง
อยู่ในต้นไม้นะครับ อยู่ในต้นไม้ ลองหาต้นไม้ที่มีสีแดง สีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ เนี่ยสีน้ำตาลคือ คือลำต้นนะครับ สีเขียวก็คือใบไม้ ส่วนสีแดงนี่ก็คือ
ท้าย
สี่สิบวิครับ สี่สิบวิครับ รีบหาครับ ต้นไม้เล็ก ต้นไม้เล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นไม้เล็กๆขนาด
สีแดงนี่ไงฝาท่อ สีแดงฝาท่อ
สี่เก้า แปด
นี่หรือเปล่า
ต้นไม้เล็กๆขนาดไหน
สี่
สี่แล้ว
สาม
หาไม่เจอ
หาไม่เจอทุกคนหมดเวลา
หนึ่ง
โอ้
หาไม่เจอทุกคนหมดเวลาแล้ว
ผมจะพาไปพาดูคำตอบซึ่งตะกี้ติวไปโหนตรงนั้นมาเลย ไปยืนโหนตรงนั้นมาเลยผมจำได้ ก็คือ สิ่งที่ติวโหนคือตรงนี้
ไหนทุกคนเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้
ลอง
อยู่ข้างในนี้
ไหน โอ้
นี่ครับ
โอ้โห
ตอนนั้นผมเห็นติวอยู่ตรงนี้ยืนอยู่แบบนี้แล้วก็ส่องไปส่องมา
อยู่ข้างในนี้
ผมก็เกือบแล้วว่าติวจะหาเจอตั้งแต่ต้นเกม
โอ้โห
แต่ก็ไม่เจอเขาเสียใจด้วย
ไม่